โอ้สองตัวสองตัว โอ้สองตัว อืม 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 มาตัวเบ็ดได้สองตัวเลยทุกคนเลยโอ้ โอ้ตัวนั้นกัน โอ้ประมาณอยู่ เบ็ดประมาณสองตัวทุกคนเลยปลาเข่ง โอ้ โอ้
เงี้ยวเฮา ปลาได้ อ๋อตัวปลาขาวๆอยู่
โอ้ป่าอยู่พื้นอยู่ป่านะ ผิดพลาดแล้ว เอามา
หมุนไปแล้วปลา
ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและชม สบายดียามเช้า ยามเช้ามื้อนี้ก็ นอนนายคือเก่าทุกคนเลย ฝนตกลิ้นนี่คือเก่ามื้อนี้ก็บ้าคืนหนึ่งหมดคืน ฝนก็ได้ ไปยามเบ็ดก่อน ยามเบ็ดแล้วก็ยามมองแน่มื้อนี้ แล้วก็เลาะมายามตรง ไปไปลุ้นน้ำเดียว บ้าฝนตกตกได้ตกดีทุกคนเอ้ยผู้หมดมือหมดคืน น้ำก็หากระลง คืนนี้ตกอยู่แต่บีแห้งไปเลยท้อมือวานนี่ตกแห้งประมาณบ่ายสอง บ่ายสองโมงกลางเว้นวานนี่ถือว่าตกแห้งเลย คืนนี้ตกเกือ พอแต่อัน ลิ้นแย่ๆนะแต่บ่แห้งปานใด นี่ตอนนี้ก็พลอยมาอยู่ฝนก็ ไปไปยามเบ็ดก่อนยามเบ็ดมายามมอง มองเสือเสือปลาเขานี่แหละวานนี้น้ำ ลิบมดเขานี่บีเห็นเลย ขึ้นนอนมาพี่น้ำนะ แต่มันนี้ลงแล้ว ผู้เบ็ดเอาไปเสือผู้เบ็ดเพกเสือกะ เสือลองเบิ่งว่ามันสิถือบ่นะ ตอนนั้นเสือน้ำบักหลายทุกคนเลย ตอนนี้น้ำลงเลย ถืออยู่บ่ คือสมอยอยู่แท้ อ่าเศร้าเลยเบ็ดนี่ไปถือจิกโตทุกคนเอ้ยแต่คืนนี้ คืนนี้ไปถือจิกโต กูก่อน โอ้สุกโตสุกโต โอ้สุกโต อืม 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 ฮ่าตัวเบ็ดได้สองตัวเลยทุกคนเลยโอ้ โอ้ตัวนั้นกัน โอ้ปลาเข่งใหญ่สองตัวโอ้ โอ้ถั่วมานอยู่ได้ผม โอ้ถั่วมานอยู่ เบ็ดกับมานสองตัวทุกคนเลยปลาเข่ง โอ้ โอ้ เล่นเดียวเลยถือกะ โอ้ โอ้เสือเบ็ดเพก สองตัวแล้ว ว่าปลาเบ็ดมานสองตัวทุกคนเลยปลาเข่ง พอได้ลุ้นอยู่พอได้ลุ้นอยู่ ไปไปเลาะพยายามมองยามโต้งบาดนี่ เขากับน้ำเหยียบแถวนี้แต่แซบเลย ถึงแต่ข้างหน้าคาดจากแถวนะโอ้ เลาะมายามมองมานี่ ถือบ่มองจะคือสมอยอยู่ มีโนนมีเนนเลยนี่ นำลูกปลามันมาละ พี่ค้างปลายเข้าพี่ ถืออยู่ปลาเสริมตัวหนึ่งปุ๊ ปลาเสริมน้อยตัวหนึ่งทุกคนเลยนี่ มองจะถือปลาเสริมน้อยตัวหนึ่งทุกคนเอ้ย บ่มาน ไปเราพยายามพูดตอนหนึ่งแล้วก็ยามตรงนำ บ่ผลก็มาแล้วผู้มือคึมคึมไม่ละ ใช้มันมือเลยมันนี่ ว่าข้างหน้าก็จะขาดเลยนี่ เขาจะไหลไปเลย ก็ดำเห็ดเมื่อวานนี่นะผู้ ผู้มองดังนะค้างอยู่ป่าหญ้าผู้ อ๋อค้างอยู่ปลายเขาพี่โลด ถูกใช้ประมาณน้ำมองทุกคนเลย มองกับยามแล้วแล้วทุกคนเลยถือว่าประมาณเลยมองนี่ ยามตรงมานี่ นำความขนาดนี่หวานนี่ป้าตัว ขนาดเลย ป้าตูงก็ขาดครึ่งนึงเลย
อืม
โอ้หลายที่สุดเลย โอ้คันโตที่หาดก็ยังหมานอยู่ ปลากินแลบเขาก็ถือคนเลยปลาปล่อยเขาแล้วนี่ นี่ได้ตัวหนึ่ง นี่ปลาดุก กระซึม โอ้ปลาดุกก็ถือ เบามือเขาตูกละมานแน่ โอ้ ปลาตูงละมานแน่ ปลามองเชอโก้สองตัวน้อยหนึ่ง ปลาปลาดุกตัวใหญ่อะไรนี่ปลาดุกนา ปลาปลาดุกเลย
ตัวใหญ่
เห็นพี่เบสแล้วนี่นะ
ทีเวทบ่
ตายแล้วบ่
อืมแต่เด้อ
ตายแล้วยังตัวนึงมันมีตายได้ จริงเลย
กระเทียมสองตัวบ่
อืมเห็นพี่เบสสองตัว นี่นี่ไปแล้วไปแล้วนี่
นี่ค่ะ
ตัวใหญ่เลย
ปลาทะเล ปลากินเล็บ
ขังไว้ตัวเลยพี่ตาย
ปลาดุกน้อย ตี
ป่าปล่อยเขาก็ถือปลากินแลบ ตัวหนึ่ง หรือปีงว่ะทุกคนเลยประตูคือคือเนี่ยปีง ตัวใหญ่ปีงปลาดุกนำ นี่ ปลาดุก
ไอ้มาที่กระซามตัวนั้นนะเฮ้ยกระซามปลาเนานะ
ตัวนี้เห็ดปลาแดะตัวนี้นี่ อ่าถือแต่เมื่อคืนนี้นี่นะ
ไหนจะลีกจะลากมันก็ถือ
ปลาได้หลายเติบได้เนาะเฮ็ดปลาแดะได้กระปุกบึงใหญ่ได้นี่โอ้ โหเสือต่ำโทเดือนสิบเอ็ดนี่คักเลย ตัวนี้ก็ไว้ปีงตัวนี้ขังไว้ทัวได้ทันตาอยู่นี่นะ ให้เดือเลยในปีงเอาบ่มานี่
ปิ้งเอาเอา
อืมปลาดุกทุกคนเลยโอ้ ขจิบเฮาพิฆาตนะถือว่าถือลายอยู่คืนนี้นะ
เด้อ
ปีงเอามานี่ พุ่นก็พอยี่ยี่ยี่มาอยู่ ขนาดก็ขาดปองหนึ่ง รู้นะไม่ได้นับ หาอัดขนาก่อนมานี่ ยันพลหำลงมาอีกขนาขาด มาโคป่าปีงบาดนี่ เบ็ดก็ถือว่าปลาท่านใหญ่ตามเบิงคันปลาดุกในใหญ่นี่โอ้ถือลายและปลาปลาเบ็ด นี่ถือปลาเค็งสองโต ปีงปลาบ้านี่ เสียบขอจะพักอิดชม
อันที่มีกระตอง มีสองหาง
ปลาดุกน้อยปลาเสริม ถือโต่งอ่ะโตขันยามมันลงเดือนสิบเดือนสิบเอ็ดในขนาดและปลาดุกจำนี้ทุกคนเลย ปลาดุกนานี่
มันเป็นนี้ก่อน
มันนี่ปีงป่าปลาโตฝนตกลิ้นแย่ๆอยู่มันนี่กะ โอ้ตกไม้เลย นี่ตัวนี้เฮ็ดปลาแดะทุกคนเลย
อืม
ว่ามันหนาวล่ะ เข้าปลามันหนาวอันนี้นะ เมื่อคืนนี่ยามแต่เมื่อคืนนี้นี่นะ หนาวเฮ็ดปลาแดะอันนี้นะปลาตัวคนนี้ ปลาดุกน้อยปลาคอน้อยปลาขาวปลาขมน ไว้เฮ็ดปลาแดะตัวนี้ นี่ปิงตัวนี้ ปลาเสริมปลาตัวใหญ่เลย โถปีงอยู่ทันหมดได้สี่ห้าปีงผม เขาเขามาปิ้งปลาก็ทุกคนเลย โอ้ฝนก็ตกลิ้นมันมือแหล้วมันนี่ โอ้ปีกปลาเสริมปลาดุกตัวใหญ่ทั้งหมดเลย วันนี้ข้าวยาไปปังขนาดทุกคนเลยขนาดขาดปอกหนึ่ง
อืม
ว่าฝนตกแห้งเมื่อคืนเมื่อวานนี่นะ
เฮ้ย มันมันน้อย
โอ้ปีปากสุกแล้ววันนี้นะ
ถูกละ
ปั่นข้าวเช้าเลยทุกคนเลย คนก็ดินแซดแซดมาอยู่ นี่สุกแล้วควายไปโทยบัดนี้ โบนี่ก็จะทันปิงอยู่ทุกคนเลยนี่ ยังหลายปีอยู่สี่ปิง ตัวนี้นะ อืม
เขากินแล้ว
นี่ ปีกปลาขอปีกปลาเสริม นะก็เลยสุกกินก่อน ฝนก็ตกใหม่แล้วผู้ มามามาทุกคนปั้นข้าวเช้าเดียวมั้ยปลาตัว ปิ้งปลาแซ่บๆเลย ปลาซึมกับแม่ไข่เลยนี่ โซ่ได้กับไข่อยู่ปลานะ ปิ้งปลาเสริมปลาดุกทันสุกอยู่ อ่ะปั้นข้าวเช้าเดียว ปลาปิ้งปลามานี่ ฝนก็ตกดินแซดแซดอยู่ ปิ้งปลาเสริมแม่ไข่ สุดยอดเลย
เด้อทำเด้อ
นะข้าวกินน้ำยาแล้วก็พยายามจิบต่อทุกคนเลย อ๋อ ถือว่าน้ำลายเลย พี่ล้นไปพี่ ดำเมื่อคืนนี่ ตัวนี้ปานใหม่ ขับไปใส่ชอบนี่ไปหมดเลยนี่ เข้ากับอีกแรกอยู่เลยทุกคนเลย ไม่ได้กินข้าวดอกปีนานี่ พูดนะ น้ำเหยียบตลอด พายุเมดมาใหม่เมดมาใหม่อยู่ อืม จิบก็ชงใส่ขาดครึ่งตามเบิ่งหื้อก่อนมันนี่หื้อแล้วก็ไปยิบแล้วก็ เอามาเสื้อใหม่ ตัดใหม่มันนี่นะ มันนี่สิหื้อเลยทุกคนเลยเพราะว่าจิบขาดละ เอาเฮ็ดไหม ยิบไหม
อือฮึ
อ๋อเม่นใหม่อยู่นี่ นักเลยนะ
เนี่ยเฮา ปลาได้ อ๋อตัวปลาขาวๆอยู่
โอ้ป่าอยู่พื้นอยู่ป่านะ ผิดพลาดแล้ว เอามา
หมุนนี่ละปลา
เบิ่งจะพลาดทุกคนเอ้ย โอ้ โคตรลมไปเลยดิโอ้ โอ้แรงเลยเลย เออ เมื่อตัดเอาคนมานี่ เลยอยู่คนมานี่ ดูทุกคนจีบเอาละป้าตัว ลมไปเลยดิโอ้แรงเลยลมเทศ ถือว่าฝนตกแห้งนะโอ้ ป้าเป็นเพิงเลย เป็นแต่ยังนานพักแล้วแบบนี้เจอย่าเป็นแต่เจอ เออ เมื่อนี้เราจะตัดเอานี่ก้นมานี่ ไปต่อเสือดางอยู่เทงนะดางอยู่เทงบัดทั้งเทิงพี่ยังดีอยู่แต่ก้นมันขาด เนี่ยสิตัดขานี่ไปต่อเสือดางนะมาเสือใหม่ คัน ได้จิบเสือน้ำชำนี้ก็ถือว่า โอ้ ถืออยู่นี่นะ แรงเฮาก็บุเธอนอนพี่คือเก่ามืดผลคึมคึมมาอยู่ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตก แห้ง ไป เมื่อ ป่าก็ได้อยู่ มันเน่านี่นะ เฮาไปได้นอนที่คืนนี้